จะเป็นไง
อืม
อ่า
เอาละทีนี้มาดูเรื่องนี้คารมพลพรกลาง
ครับ
บอกว่ากรณีพิธาพูดทำนองว่ารัฐบาลไม่มีแผนแก้ไขปัญหาไฟป่า อันนี้ก็จำหน้ากระดานเรียงหนึ่งออกมาคารมบอกว่าแผนนั้นมันมีอยู่ แต่ที่พิธาพูดมันแค่พูด ไปฟังอนุทินพูดบ้างสิ มีหนังสือถึงผู้ว่าให้แก้ไขปัญหา ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว สถานการณ์ไฟป่าหมอกควันฝุ่นละอองเนี่ยเราดำเนินการแล้วแล้วเราทำมาแล้วพิธาก็พูดได้สิ มีปากก็พูดไปทำนองเนี้ยนะ
อืม
กรณีพิธาลงพื้นที่พิธาต้องเปิดใจกว้างฟังรัฐบาลบ้าง
อืม
พิธาไปป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บไปลงแล้วออกมาพูดเนี่ยไม่ถูกต้องเราทำงานคนทำงานก็จะก็จะเสียใจ
อืม
ทีนี้
มีคนมีคนมีคนถามพี่พี่ปอมีคนถามว่าจะแขวนไอ้ตัววอกกี้ทอกกี้ทำไมอ่ะ
ปลอดประสบ
นะไปก็ไปพร้อมกันเนี่ยที่แขวนที่แขวนคออะ
ตรงไหนวะ
นะคือคือ prop องค์ประกอบนี่ต้องแบบ
ไม่ เริ่มต้นก่อน เริ่มต้นก่อนว่าไปไปช่วยเขาดับไฟป่าทำไมเรารู้ดีเหรอเราเชี่ยวชาญเหรอเราเป็นเหรอ
เออ เออ เออ
เขามีเจ้าหน้าที่
เขาขาดคนเหรอ
ไปเกะกะเขาไหมอ่ะเขาต้องการจิตอาสาไหมอ่ะ
ใช่ไหมอันเนี้ยเดี๋ยวเห็นไหมมันแขวน เออมันอืม
เออแล้วถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาช่วยเหลือตัวเองได้ไหม
อืม
เนี่ยเขามีเครื่องไม้เครื่องมือทหารเขามีเจ้าหน้าที่เขามีไปยุ่งอะไรกับเขา
ทำข่าวไง
ในขณะที่จำ
เสือก
สร้างภาพสร้างภาพ
ได้ไหมเขาของบฮอดับเพลิงอ่ะแล้วบอกว่าไม่จำเป็นไปตัดงบเขาวันนี้มาด่าเขาเรื่องไฟป่า
ครับ อืม
ค่ะ
อ่า
เนี่ยแล้วเอาน้ำไปถังนึงเนี่ยไปดับอะไร
อ่า
เอาน้ำไปถังเนี้ยถังน้อยกลอยใจอะดับอะไร
นี่นึกว่าฉีดปลวกนะเหมือนฉีดปลวกไหมเขาไปฉีดปลวกป่ะ
ที่บ้านเราอะเหรอ
เออนี่เหมือนฉีดปลวกไหม
เออแล้วก็เนี่ยไม่แล้วแล้ว
ฆ่าเพลี้ยฆ่าเพลี้ยแป้ง
ไม่แล้ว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 เห็นบอกว่าในรายละเอียดว่าเขาไม่ให้พ่นตรงนี้อย่าพ่นอย่าพ่นไม่ใช่เหรอมี
เธอดูเธอดูคลิป ใช่
มีที่เจ้าหน้าที่บอกว่าคุณทำผิดอ่ะ เออเข้าไปก็
ใช่
อืม
เอ่อ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเธอดูเดี๋ยวเธอดูนะคือจะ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 เข้าไปดับไอ้แม่งร้อนเว้ยถอยมา
เดอเดอดาดา อ่า
เออ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวเธอดูเธอดูเธอดูไฟป่าไม่ใช่ไม่ร้อนนะร้อนนะเธอ
ไปไปมาเนี่ยเขาต้องไป
เออ
เนี่ย
ช่วยกู้ภัยออกมานะ
เออเดี๋ยวก็ไปเป็นภาระเขาอีกอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตุ๊ตะตุ๊ตะโน่นนะโน่นนะหน่อมแนมหน่อมแนมถ่ายภาพทำคอนเทนต์ไปเอาร้อนเว้ยเฮ้ยหนีเว้ยเฮ้ยร้อนเว้ย
นี่ไง ไปฉีดปลวกฉีดเพลี้ย
เอาเข้าไป เฮ้ยร้อนเว้ยร้อนเว้ยเฮ้ยร้อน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 
เออ เออ
ทางน้ำมีแค่นี้แบกขึ้นไปทำไม
ถ้าถ้าจะจับผิดนะต้องไปดูจิสด้าว่าไอ้ตรงเนี้ยจุดเนี้ยมันไหม้ตอนกี่โมง
อืม
แล้วแป๊บเดียวทีมงานเข้าเลยหรือเปล่า
เออ
ครับ แล้วต้อง
เนี่ยแล้วเนี่ย
ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่ามีคนจุดไฟรอให้ใช่ไหม
อืม
มันไม่มันอาจจะไม่ใช่ไหม้ธรรมชาติแล้วเนี่ย
เป็นจุดที่อยู่ในไฟไหม้ป่าจริงหรือไม่
แก
อ่า
แกเผากระท่อมขนาดนี้เลย
อ่าอย่างนั้นนะอย่างนั้นนะเตรียมตัวเลยนะเดี๋ยวอีกห้านาทีถึงอ่าพร้อมแล้วจุดเลยใช่หรือเปล่า
แล้วสังเกตที่บอกไง เสื้อขาวสะอาด
เสื้อ
อ่า
เสื้อขาวสะอาด
ขาว
อ่า
เสื้อขาวมาก
แล้วก็กล้องกล้องเยอะ
ก่อนเข้า ก่อนเข้าไปเสื้อก็ขาวขาวออกมาเสื้อก็ขาวขาวพิธาเอ้
อ่า
ย เธอต้องแบบไอ้คนหลอกลวงถ้าจะหลอกลวงคนไปถึงไหนมันจะติดตัวไปจนตาย